สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะ มื้อนี้ตรงกับวันที่ 4 มีนาคม 2565 นะคะท่านผู้ชมค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะ เป็นมื้อที่แอดได้รับการติดต่อจากหลวงปู่นะคะ ปู่07นะคะท่านผู้ชมค่ะ สาเหตุที่ตั้งชื่อว่าปู่07คืองวดเมื่อกี้นี่07เพิ่นเข้าตรงๆนะคะท่านผู้ชมค่ะ เป็นปู่ที่เฮาอาจสิรู้จักมาโดนแล้ว แต่ว่าเที่ยวนี้ฉายาของเพิ่นคือปู่07นะคะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นก็ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แอดนะคะ เริ่มตั้งแต่เลขมาลัยนะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือเลขมาลัย เลขมาลัยท่านผู้ชมหลายคนก็น่าจะเข้าใจเนาะค่ะเนาะว่าปู่ใดเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ อันนี้เลขมาลัย ผู้ใดสิหัดเฮ็ดก็ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะเริ่มต้นที่เอาเลขทั้ง 6 ตัวของรางวัลที่ 1นะคะมาตั้ง แล้วก็บวกกันเป็นมาลัยลงไปนะคะท่านผู้ชมค่ะแคปหน้าจอไปหัดเฮ็ดเลยก็ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้หลวงปู่เฮ็ดมาเลขมาลัยของปู่คือ0มา0นะคะท่านผู้ชมงวดที่แล้วก็มา0นะคะหลวงปู่ก็ให้0607ปรากฏว่าเลขที่ออกก็คือ07นะคะ07ล่างงวดนี้หลวงปู่ก็ว่ามา0นะคะท่านผู้ชมค่ะ จะเป็น0อย่างนั้นโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ อันนี้คือเลขมาลัยของหลวงปู่นะคะหลวงปู่ส่งมาให้มีเลขมาลัยเลขดับนะคะ นี่นะคะ แคปหน้าจอดูเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นงวดของงวดนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับงวดที่แล้วเดี๋ยวแอดสิเฮ็ดให้มึงงวดที่แล้วอยู่ไสเนาะบัดงวดที่แล้วบ่เห็นกับท่านผู้ชมมันสิเสียเวลาผ่านไปสักก่อนนะคะ ต่อไปเป็นเลขดับนะคะ เลขดับของปู่07นะคะ อันนี้คือเลขดับนะคะ เลขดับของเพิ่นก็สิมี 3 2 2 3 3 6 6 3 3 8 8 3 3 4 4 3 แล้วก็6996แล้วก็1991นะคะ คือประมาณว่าเลขดับของเพิ่นนี่ ถ้าสมมุติว่าเฮาบ่เชื่อมันบ่มีดอกเลขดับ เราก็ซื้อน้อยลงนะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือเลขดับของปู่07นะคะ อันนี้คือเลขดับนะคะท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลยค่ะ แคปหน้าจอไปไว้ทางมือเลยนะคะ อันนี้แคปหน้าจอไว้ดูเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้เลขดับงวดที่ 16 มีนาคม 2565 นะคะท่านผู้ชมค่ะ ต่อไป เป็นตัวเด็ดของหลวงปู่ที่ให้มาค่ะท่านผู้ชมค่ะ ปู่07ให้มางวดนี้มี 1718 และก็ 80 นะคะ ท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอเลยเที่ยวที่แล้วเพิ่นให้ 06 07 แล้วก็ 70 บ่แอดจำบ่ได้ประมาณนี้แหละ โอ้แม่น 70 71 หรืออีหยังนี่ล่ะนะคะ แต่ว่าเลขที่ออกก็คือออก 07 นะคะท่านผู้ชมก็เลยเพิ่นก็เลยบอกว่าให้เป็นฉายาว่า 07 นะคะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของปู่07 นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะแอดจะเอาของสองอาจารย์มานำเสนอนะคะ ก็สิมีของปู่07ของลุงหมานนะคะ ของลุงหมานค่ะท่านผู้ชมค่ะ ของลุงหมานเดี๋ยวแอดเอาไปมึงย้อนให้นะ ของลุงหมานงวดที่แล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะลุงหมานงวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างนี่ค่ะท่านผู้ชม อันนี้ของลุงหมานนะคะงวดที่แล้ว เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ ล่างก็คือ07บนก็คือ05นะคะนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของลุงหมานนะคะสำหรับงวดนี้ลุงหมานให้หยังนะคะ งวดนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ งวดนี้ลุงหมานให้วิ่งบนที่6 861 061แล้วก็61แล้วก็864 064 64 62ส่วนล่าง อาจารย์ในที่8วิ่ง8นะคะ83 85 84นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือของลุงหมานนะคะตัวเลขแนวทางของลุงหมานงวดที่แล้วเขาบนเขาล่างนะคะท่านผู้ชมค่ะ งวดนี้จะเป็นยังไงนะคะท่านผู้ชมโปรดติดตามและนำไปทำการบ้านด้วยนะคะ อาจารย์ในที่ วิ่งบน6นะคะท่านผู้ชมค่ะ หลายสำนักก็มาที่6นะคะท่านผู้ชมก็อย่าชะล่าใจนะคะนำไปทำการบ้านก่อนค่ะท่านผู้ชมค่ะนำไปเหตุการบ้านก่อนนะคะ เขียนเป็น เขียนใส่กระดาษไปเลยว่าอันนี้ของอาจารย์นี่ของอาจารย์นี่นะคะ แล้วก็อาจารย์ใดตรงกันเฮาก็นำออกมาตัดได้เลยนะคะ การทำการบ้านนะคะจะดีที่สุดนะคะ ถ้าบ่เฮ็ดการบ้านจะเฮ็ดให้เฮาเปลืองทุนนะคะท่านผู้ชมคะ อันนี้คือของลุงหมาน ตัวเลขแนวทางของลุงหมานนะคะ ท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอไปไว้ที่เฮ็ดการบ้านเลยค่ะ คลิปนี้แอดสิลงสองสำนักคือของปู่ 07 ก็ของอาจารย์ของลุงหมานนะคะ เดี๋ยวทบทวนอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้ของปู่ 07 นะคะ ปู่ 07 ให้มาที่ 17 18 แล้วก็ 80 นะคะ ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ทำเหตุการบ้านเลยค่ะ อันนี้คือของปู่ 07 งวดที่แล้วเข้า 07 นะคะ สำหรับเลขดับ อันนี้ดับบนล่างนะคะท่านผู้ชมค่ะ ดับบนล่าง ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไปไว้ถ้าเบิ่ง ถ้าผู้ใดคิดว่าเลขดับบ่มีดอก ก็เบาๆ ก็ซื้อเหล่านี้น้อยๆ ลงนะคะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเลขดับของเพิ่นจะดับอยู่มาตลอดนะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือการบ้านของปู่ 07 นะคะ ส่วนเลขมาลัยนะคะ อันนี้คือเลขมาลัยของปู่นะคะ เลขมาลัยเพิ่นมา 0 งวดที่แล้วก็มา 0 นะคะ จะแม่นหรือบ่แม่นเฮาบ่รู้จักนะคะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็ให้พิจารณาอีกเทื่อหนึ่ง เลขมาลัย เดี๋ยวแอดจะเฮ็ดย้อนให้ท่านผู้ชมเบิ่ง เลขมาลัยของปู่เนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วได้ 0 ค่ะท่านผู้ชม งวดที่แล้วก็ได้ 0 ท่านผู้ชมแคปหน้าจอแล้วก็เอาไปเฮ็ดลองเบิ่งนะคะ ว่าให้ย้อนเฮ็ดย้อนกลับลองเบิ่งว่าหลายๆ งวดว่ามันสิแม่นบ่นะคะ แต่ว่าหลวงปู่บอกว่าเพิ่นเฮ็ดมาหลายงวดแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ของลุงหมานนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอไว้ไปทำการบ้านเลยนะคะ คลิปนี้แอดสิลงสองสำนักคือของปู่ 07 ก็ของลุงหมานนะคะ นี่นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ลุงหมานงวดที่แล้วเข้าบนเข้าล่างนะคะ ทั้ง 05 ทั้ง 07 นะคะ งวดนี้เพิ่นเน้น 64 ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขสามตัวเน้น 061 แล้วก็เลขสองตัวเพิ่นเน้น64ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเด้อค่ะ เลขสามตัวก็สุไอ้864แล้วก็64นี่ค่ะ แต่แอดมัก61นะคะท่านผู้ชมค่ะให้ท่านผู้ชมพิจารณา เดี๋ยวงวดนี้แอดจะมีสรุปเพื่อบ่เปลืองทุนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เพื่อให้ท่านผู้ชมบ่ได้เปลืองทุน งบหน่อยก็สามารถที่สิมีโชคนำหมู่ได้นะคะ แอดจะสรุปตอนท้ายให้เหลือตัวเลขน้อยลงคำว่าหน่อยนี่คือหน่อยอีหลีนะคะ ประมาณว่าสิเฮ็ดให้ท่านผู้ชมบ่ผิดหวังนะคะงวดนี้โปรดท่านผู้ชมก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอด เพราะว่าถ้าสมมติว่าแอดลงมันสิได้ปั๊บทันทีมันสิได้ทันต่อเหตุการณ์นะคะสำหรับงวดที่แล้วเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วหลายคนก็โชคดีไปนะคะ แต่ว่างวดนี้เราก็มาพิจารณาไปพร้อมๆกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทางของปู่07กับลุงหมานนะคะ แอดจะเอาลงสองสำนักนะคะท้ายคลิปแอดจะเอาตัวเลขของสองสำนักลงให้ท่านผู้ชมไปแคปหน้าจออีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ขอให้ท่านผู้ชมโชคหมานร่ำรวย <coughs> คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะท่านผู้ชม ไปแผ่นดินใดก็ขอให้เจอเป็นแผ่นดินถ้ำแผ่นดินทอง มีคนช่วยเหลือเกื้อกูลตลอดไปนะคะสำหรับคลิปนี้แอดขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะนี่ค่ะ ดูเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ แคปหน้าจอเอาไปมึงเลยท้ายคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ ติดตามคลิปต่อไปนะคะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะอีกครั้ง